ไอซียู เตียงสี่ หกชั่วโมง ขยับไม่ได้ กันประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์คว่ำ เขาถูกเข็นเข้าห้องผ่าตัดฉุกเฉิน และรอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ กันรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาท่ามกลางความเงียบสงัด เขาลืมตาได้ มองเห็นเพดานสีขาว และแสงไฟสลัวสลัวของห้อง ไอซียู แต่เขาขยับตัวไม่ได้เลย แม้แต่นิ้วก้อย เสียงเครื่องช่วยหายใจดังเป็นจังหวะ ฟืด ฟืด เขารู้ตัวทันทีว่าเขาตกอยู่ในภาวะ ยาชาหมดฤทธิ์ แต่ยาหย่อนกล้ามเนื้อยังทำงานอยู่ Anesthesia Awareness ร่างกายเป็นอัมพาต แต่สมองตื่นตัวเต็มที่ นาฬิกาดิจิตอลบนฝาผนังบอกเวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น กันพยายามส่งเสียงร้อง แต่มีเพียงท่อช่วยหายใจคาอยู่ที่คอ เขาทำได้เพียงกลอกตาไปมา ในห้อง ไอซียู รวมนี้มีเตียงอยู่สี่เตียง เตียงหนึ่งคือเขา เตียงสองและสามว่างเปล่า แต่เตียงสี่ที่อยู่ตรงข้ามมีผ้าขาวคลุมล่างไว้ทั้งตัว กันขนลุกซู่เมื่อรู้ว่าเขากำลังนอนเฝ้าศพอยู่ในห้องนี้เพียงลำพัง พยาบาลเวรเพิ่งเดินออกไปและปิดไฟ เหลือเพียงไฟฉุกเฉินสลัวสลัว ความเงียบทำให้กันได้ยินทุกอย่างชัดเจน แกรก แกรก เสียงเหมือนผ้าเสียดสีกันดังมาจากเตียงสี่ กันพยายามหลอกตัวเองว่าเป็นเสียงแอร์ แต่สายตาของเขาจับจ้องไปที่ร่างใต้ผ้าขาวนั้น ทันใดนั้น มือซีดเซียวข้างหนึ่งก็ตกลงมาจากข้างเตียง ห้อยตรงเตง และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ นิ้วมือนั้นกำลังกระดิกเคาะกับโครงเหล็กของเตียงเป็นจังหวะ ก๊อก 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 ประตูห้อง ไอซียู เปิดออกเองช้าๆ ไม่มีพยาบาลเดินเข้ามา แต่เป็นเงาดำร่างสูงใหญ่ เดินลากเท้าเข้ามาหยุดที่ปลายเตียงสี่ เงาดำนั้นก้มลงไปกระซิบอะไรบางอย่างที่ข้างหูศพ กันได้ยินเสียงตอบรับเบาๆ เป็นเสียงแหบแห้งเหมือนคนสำลักน้ำ ยัง ไม่ ไป เงาดำนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น แล้วหันขวับมาทางเตียงของกัน แม้จะไม่มีหน้าตา แต่กันรู้สึกได้ว่ามันกำลังจ้องเขาอยู่ มันค่อยๆเดินลากเท้าตรงมาที่เตียงของกัน กันอยากจะกรีดร้อง อยากจะดิ้นหนี แต่ร่างกายไม่ตอบสนองเลย น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความกลัวสุดขีด เงาดำมายืนอยู่ข้างเตียง มันยื่นมือที่เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งมาแตะที่หน้าผากของกัน เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวของเขา ไม่ใช่ผ่านหู แต่ดังในสมอง ตื่นอยู่หรอ มันเริ่มใช้นิ้วลูบไล้ไปตามท่อช่วยหายใจ บีบเบาๆสลับกับปล่อย ทำให้กันหายใจติดขัด ทรมานเหมือนคนจมน้ำ มันหัวเราะเบาๆ เนื้อยังสดอยู่เลย แลกกันไหม ร่างจากเตียงสี่ลุกขึ้นนั่ง ผ้าคลุมหลุดออกเผยให้เห็นสภาพศพที่หน้าอกยุบและเต็มไปด้วยเลือด ศพนั้นเดินโซเซมาที่เตียงของกัน ยืนขนาบข้างกับเงาดำ เงาดำพูดขึ้น มันอยากได้ร่างกายของมึง มึงขยับไม่ได้อยู่แล้วนี่ ยกให้มันสิ ศพค่อยๆ ปีนขึ้นมาบนเตียงของกัน ทับลงมาบนร่างของเขา กลิ่นเหม็นเน่าและคาวเลือดคละคลุ้ง กันรู้สึกถึงน้ำหนักที่กดทับ และความเย็นยะเยือกที่ซึมเข้ามาในผิวหนัง หน้าของศพอยู่ห่างจากหน้าเขาแค่คืบ ดวงตาที่ถลนออกมาจ้องมองเขา ขอยืมนะ ศพพูดพร้อมกับอ้าปากกว้าง เตรียมจะประกบปากเพื่อดูดวิญญาณหรือสิงสู่ ในวินาทีที่ปากของศพกำลังจะประกบลงมา เครื่องวัดชีพจรหัวใจของกันก็ร้องเตือนเสียงดังลั่น ตีด ตีด ประตูห้อง ไอซียู เปิดพรวทีมแพทย์และพยาบาลวิ่งกรูเข้ามา คนไข้เตียงหนึ่งชีพจรพุ่ง เตรียมฉีดยาคลายเครียดด่วน แสงไฟสว่างจ้าถูกเปิดขึ้น เงาดำและศพเตียงสี่หายวับไปกับตา กันรอดตายหวุดหวิด พยาบาลฉีดยาให้เขาจนเริ่มสงบลง หมอเจ้าของไข้เดินมาเช็คอาการ แล้วหันไปดุพยาบาล ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าเตียงสี่ให้รีบเข็นไปห้องดับจิต จะทิ้งศพไว้ในห้องรวมแบบนี้ได้ยังไง พยาบาลหน้าเสีย ขอโทษค่ะหมอ เวรเปลือกำลังจะมารับค่ะ พยาบาลรีบไปเข็นเตียงสี่ออกไป จังหวะที่รถเข็นผ่านเตียงของกัน ผ้าคลุมศพเลื่อนหลุดลงมาเล็กน้อย มือซีดเซียวของศพห้อยลงมา และกันเห็นชัดเจนว่า นิ้วกลางของศพค่อยๆยกขึ้นมาชูให้เขา พร้อมกับรอยยิ้มที่มุมปากของศพที่สะแยะขึ้นเล็กน้อย ศูนย์จุดหกศูนย์ศูนย์ น แสงเช้าส่องเข้ามา กันปลอดภัยแล้วหรือเปล่า เพราะเขารู้ดีว่า คืนนี้เมื่อตะวันตกดิน พวกมันรู้แล้วว่าเขามองเห็น และพวกมันจะกลับมาอีกแน่นอน ในตอนที่เขาขยับตัวไม่ได้เหมือนเดิม